เปิดขวาเข้ามาลูกนี้บอลตกมาแล้วก็ดานิโลล็อกมายิงโอ้โห ยังไปติดเซฟของขวัญชัยครับแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งอ้าวคราวนี้เข้าเลยครับโอ้เป็น1-2ครับสุพรรณบุรีไล่ตีไข่แตกมาได้นะครับจากรัชนาถหรือเปล่าเดี๋ยวดูรัชนาถอรัญญไพโรจน์ครับโอ้โหลูกนี้นี่ดูเหมือนว่าจะเซฟได้แบบมหัศจรรย์แล้วแต่คนนี้ครับ โอ้โหดู ประจวบเปิดเข้ามาโดนโมสกัดได้แล้วก็ซ้ำอีกทีโดยสหรัฐเรียบร้อยเลยครับเป็น2-0ครับพีทีประจวบหนีห่างออกไปจากสหรัฐกองสุวรรณ
ดูภาพช้าครับ มงออกมาโดยดานิโลครับ เข้าทางสารัต กดด้วยซ้ายเต็มข้อเรียบ ยังไงก็ไม่ทันครับเดโต้ บอลเนี่ยเข้าแถวๆโคนเสาเลยครับนี่ครับ
นะครับ ปั่นลูกนี้ข้ามกำแพงฉลับแล้วก็โอ้โหเช็ดเสาเข้าไปเลยครับ1-0ครับการท่าเรือฟรีคิกของประกรณ์เปรมพัฒน์
แม่นเหมือนจับวางนะครับยิงแบบเฉียบขาดมากครับ
จักริดสอยเท้ามาแล้วปัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ3-0ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับหนีห่างทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปได้3-0จากจักริดลาภตระกูล
โอ้แล้วสวยจริงๆครับจังหวะนี้และกำลังขายังดีนะครับลงมาเป็นตัวสำรองครับแล้วก็ทำได้ครับ บวกประตูที่3ให้ปราสาทสายฟ้าครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนีห่างเชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็น3-0นะครับ
บุรีนะครับ ลองยัดเข้ามา สกัดอาจจะไม่ขาดโอ้ไม่เสียดายบอลครับเข้าทางประลองซัดอีกเฮเดโรนี่เรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดมากครับขอลากขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้ยอย่างนั้นเดจาวูครับฤดูกาลที่แล้วแบบนี้เลยครับโอ้โหเหมือนใครเอาเทปมาวนหรือเปล่าครับ โอ้ยิงซ้ายของประลองสาวดี พ้นเสาแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหนี่เป็นฤดูกาลนี้นะครับรีโว่ไทยลีก2021 ไม่ได้ใครเอาเทปมารีรันนะครับ